มาดูต้นมะละกอต้นนี้นะครับ สูงกว่าหนุ่มเกษตร ร้อยแปดสิบนะครับผม ร้อยแปดสิบห้าน่าจะได้ ปลูกนะครับหนุ่มเกษตรปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เนี่ย ลูกค้านะครับชาวเกาหลีเขาจะซื้อไปประดับหรือไปยังไงก็ไม่รู้เนาะนะครับไม่รู้ว่าเพศผู้เพศเมีย นะครับอยู่ราคาอยู่ที่นะครับ ต้นนี้อยู่ที่ ห้าพัน สี่พันหรือห้าพันไทย นะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่ราคาสูงนะครับเพราะว่าเมืองหนาวนะครับพี่ๆเพื่อนต้องเข้าใจว่า ประเทศเขานะครับจะไม่มีมะละกอไม่มีอะไรต้นกล้วยมะละกอชะอมอะไรเนี่ยนะครับผมเป็นไม้ที่หายากมากนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะสูง เนี่ยวันนี้หนุ่มเกษตรก็ปลูกนะครับผม ปลูกไม้ชนิดใหญ่ๆ นะครับมีออเดอร์สั่งมานะครับเราก็จัดให้เลย มีบริการปลูกนะครับ ปลูกใส่กระถางนะครับอันนี้ตัวตัวนี้ก็จะเป็นกระถางพลาสติกนะครับเราจะเซตด้วยหิน นะครับตกแต่งให้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับพร้อมที่จะไปตั้งโชว์เลย เนี่ย นะครับ เนี่ยไซส์ใหญ่ๆนะครับราคาต้นหนึ่งก็อยู่ที่พัน นะครับถ้าถ้าเป็นเงินไทยเราก็พันกว่า พันสี่พันห้าหรือสองพันสามพันนะครับแล้วแต่ขนาดไซส์ความสวยของไม้ด้วย เพศผู้เพศเมีย ราคานะครับจากแปดหมื่น นะครับสองพัน สองพันห้า สองพันกว่านะครับผมเหลือห้าหมื่นหก ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาซื้อที่ร้านเรา นะกิโลก้างปลานะครับ เป็นไม้ที่แฉกสวยงามเหมือนกัน นะครับ ทางเราปลูกนะครับตกแต่งเองแล้วก็นำมาขายให้กับลูกค้า นะครับจะมีป้ายนะครับ เนี่ยใส่พาเลทไว้นะครับทำเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับร้านก็น่าเข้า น้องแฟรงค์หัวเหม็น นะครับ
ใบอ่อน
น้องน้องหัวเหม็นเอาไปเก็บไว้ในห้องมาเลี้ยงไว้ในห้องเลย
จะไปหาต้นต้นหนึ่งอยู่เรื่องเอาอยู่
อ่า น้องหัวเหม็นนะครับเป็นคนปลูกเนาะทีมงานเราปลูกตกแต่งกันเอง สวยงามนะครับราคาถูกๆ สองพัน นิดๆนะครับ
พันหกเฮ้ยห้าหมื่นหกเอง
อืม ราคาถูกนะครับไม้เขียวที่มี ความเสน่ห์นะครับในตัวใบแฉกสวยมากๆอ่า เอาไปเล็กเอาไปไว้ในห้องกระถางหนึ่ง <laughs> ไม้เข้าใหม่นะครับไม้เข้ามาร้านเราใหม่แต่เช้าเลย ขายดี ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูราคาแล้วกัน อืม หมื่น นิดๆนะครับผมราคา ถ้าเป็นเงินไทยนะหมื่นประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ถือว่า ราคาดีมากนะครับ ลูกค้าก็กำลังทยอยเข้ามา จัดสวนนะครับเราพยายามจัดตกแต่งเรื่อยๆตัดเชลฟ์นะครับ ตัดเชลฟ์ทิ้งหมดเลย ไม่เป็นฝั่งนี้นะครับตัดทิ้งเลย จากเคยที่มีเชลฟ์เนาะเราก็ตัดทิ้งหมด ไม้ก็มาใหม่ นะครับทีมงานเรา องคุลิมานมาแล้วนะครับ <laughs> องคุลิมานหัวเหม็น สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ น้องแฟรงค์น้องเจ้านะครับ น้องแฟรงค์หัวเหม็น Channel แล้วก็น้องเจ้าเรา ก็ มาตดตกแต่ง สวน นะครับ ไม้สวนป่าของเรา มะลินะครับตัดใบทิ้ง ใบมันซึ่งมันยาวนะครับถึงอ่าพวกผ้าม่านกันแดด ผ้าม่านปิดความอ่าเนี่ยผ้าม่านกันแดดไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือ ผ้าม่านกันช่วงหิมะนะครับผมช่วงหนาวนะ ก็ มาทำความสะอาดกันด้วยนะครับ มาดูพามาดูบรรยากาศในสวนเรา มีอะไรบ้างนะครับสวนรวมไม้ด่างนะครับ ทุกราคา ทุกอย่างทุกชนิด นะครับแทบทุกชนิดในเกาหลีนะครับ หาดูได้ยากมากนะครับไม้ในสวนหนุ่มเกษตรที่เราดูแลที่เราปลูกกันนะครับผม ก็ล้วนเป็นไม้ที่นิ นิยม นะครับ นิยมแล้วก็รู้จักกันมากนะครับผม ดูต้นกาแฟหนุ่มเกษตรนะครับเลี้ยงมา นี่คือกาแฟด่างนะครับ coffee ดามู ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า coffee ดามูนะครับ ซึ่ง สวยงามนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็จะ ตัดกิ่งตอนนะครับ เอามา ใส่กับตัวที่ไม่ด่างนะครับตัวที่ต้นที่ไม่ด่างเราก็จะ ตัดกิ่งตัวนั้นมานะครับมาใส่ตัวนี้เพื่อที่จะให้ด่างทั้งหมดเลย ตัด ตอนใหม่นะครับเดี๋ยว ว่างๆหนุ่มเกษตรจะลงคลิปให้ดูนะครับตัดตอนกิ่งนะครับฝากกิ่ง นะครับฝากกิ่งตัดตอนกิ่ง วันนี้ลูกค้าก็คึกคักเหมือนเดิม ให้ดูต้นกล้วยนะต้นกล้วยนะครับทหาร ทหารพรานเหรอ สูงเกินไปนะครับใบไม่สวย เราก็ตัดทิ้ง ไปดูฝั่งนู้น อุปกรณ์มีอะไรบ้างเนี่ย มีไม้นะครับหาที่นี่ไม่มีไม้ไผ่เนาะเบาๆ มีแต่ เหล็กนะครับเหล็กแป๊บเลยแล้วก็ใช้มีดนะครับพันนี่แหละ สูงนะครับ จะเป็นว่าแดงเอเซเต้อย่างเงี้ยมันสูงนะครับเราก็ตัดทิ้งหมดเลย ตัดให้เหลืออยู่ครึ่งใบ ให้ดู ให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ ดูดำไปหมดแล้วนะครับผมติดม่านพอเวลาเราเปิดม่านปิดม่านนะลำบากมากเลย เนี่ยเราก็จะสะสมนะครับไม้ด่างพันไม้ด่าง มันรกนะครับเยอะแยะมากมายหลายชนิด เยอะแยะมากเลย ก็รวมไม้ หลากหลายสายพันธุ์กล้วยหนุ่มเกษตรก็ปลูกนะครับพื้นที่เราไม่มีเราก็ต้องปลูกแบบ เอ่อ รวมๆกันให้หมดนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมะละกอ หรือจะเป็น ไทรใบสักด่าง โลกาเซียโคโลกาเซีย นะครับกล้วย เอาให้หมด ดูโฮย่านะครับ เราปลูกแขวน เลี้ยงแขวนโชว์นะครับตอนนี้ ดอกเริ่มสวยแล้วนะครับ ออกดอกให้เราได้ดูได้ชมแล้วโฮย่านะครับ สวยมาก เนี่ยนะครับ สวยมาก โฮย่า อืมร่วง พวกเพี้ยนะครับช่วงหน้าร้อนนะเพี้ยจะเยอะ เนี่ยเราต้องหมั่นฉีดยาหมั่นใส่ใจดูแล นะครับ ดูมุมนะครับ ที่สำหรับนั่ง ที่เอ่ออะไรนะอะไรอ่าอะโลกาเซียนะครับ ม้าลาย ต้นใหญ่มาก เอารอพวกระบบไข่เขา นั่นมันก็จะมีพัดลม อันนี้ก็จะเป็นโชคชั้น รวมแม่พันธุ์เรา ให้ดูนะคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหนุ่มเกษตรก็กับทีมงานนะครับน้องๆเขานะครับพาได้พาน้องๆเขามาตัด กล้วยนะครับตกแต่งสวน นะครับพวกใบกล้วยใบอะไรมัน ไป ขวางกับพวกผ้าม่านพวกอะไรนะครับผมสเปนดิต ฟิโลชนิดต่างๆนะครับศูนย์รวมไว้ที่นี่หมดนะครับอาจจะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะ เพราะไม้มันหลายตัวนะครับ หลากหลายชนิดเลย เดี๋ยวให้ดูสเปนดิต ฟิโลอีกตัวหนึ่งนะครับหน้าเก็บไว้ เห็นไหมครับสวยงาม ดู ทีนี้เอาไปหมักนะครับทำปุ๋ยก็ได้พี่เพื่อน แต่ในสวนเรานะครับมันอาจจะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆเนาะหนุ่มเกษตรก็เลยต้องเอาไปทิ้งด้านนอกนะครับ เอาเอาไปหมักไว้ด้านนอกนะครับไปทำปุ๋ยก็ได้ สามารถทำปุ๋ยได้สบายนะครับไปกล้วยเรา หมักดีๆนะครับเดี๋ยวดูโพแดงนะครับโพแดงต้นใหญ่มาก นะครับปลูกใส่ดินนะครับช่องแสงแดดแบบแรงๆนะครับแดดจัดๆใบเขาจะแดงสวยงามนะครับสวยงาม มะละกอก็ได้กินแล้วนะครับดูเอเชียเต้นะครับใหญ่มาก ดูสูงใหญ่มากนะครับ ไม่มีหน่อ หน่อไม่มีนะครับ ใหญ่สูงใบเข้มพี่ๆเพื่อนมีเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ เนี่ยเลี้ยงเป็นไม้มงคลนะครับสวยงาม ตกแต่งนะครับ อันนี้แม่พันธุ์กวัก นะครับแม่พันธุ์กวักอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ปลูกไว้ทิ้งไว้นะครับ ไม่สวยไม่สวยก็ถือว่าแบบธรรมดานะครับในเกรดมาตร มาตรฐานธรรมดานะครับมาตรฐาน ดูบนกระดาษกระดาษเรา
엄마는 어딨어?
สวนป่านะครับมีกล้วยด้วย เห็นไหมครับกล้วยหนุ่มเกษตรก็ มีนะครับผม ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนี่แหละกล้วยสายพันธุ์นี่แหละครับผมสามารถกินลูกได้ด้วยนะครับแต่ไม่รู้จักชื่ออะไรนะครับแต่ว่า เหมือนคล้ายๆแบบกล้วยหอมนะครับรสชาติเหมือนกันเลยหอม หวานนะครับผม เนี่ยเราเลี้ยงในต่างประเทศนะครับในเมืองหนาวก็สามารถนะครับ เลี้ยงปลูกกินได้นะครับที่เกาหลีหาดูได้ยากมากนะครับพวกประเภทกล้วยนะครับที่ไทยเรามันเยอะ แต่ที่ต่างประเทศนะพี่เพื่อน เขาไม่มีให้ดูนะพวกต้นไม้เนี่ยนานาชนิดเนี่ยที่หนุ่มเกษตรให้ดูยิ่งยิ่งยิ่งอ่าพวกเฟิร์นนะครับเฟิร์นหูช้างเฟิร์นเขากวางอะไรเนี่ย ไม่มีเลยพี่ๆเพื่อนนะครับไม่มีมีที่นี่ที่เดียวที่สวนเรานะครับผมที่สวนหนุ่มเกษตรอยู่นะครับผมคือไม้ นะครับเฒ่าแก่ก็พยายามที่จะ อ่าสรรหามานะครับมา มาไว้ตรงนี้แหละนะครับมาจุดศูนย์ศูนย์รวมในสวนป่าเรานะครับอยากจะขยายพันธุ์ไอ้ตัวไหนไว้จำหน่ายเงี้ยหนุ่มเกษตรจะมาตัดที่นี่นะครับ ตัดจากสวนป่าไม่ว่าจะเป็น Pink Princess อ่าฟิโลชนิดต่างๆที่เราปลูกไว้นะครับ เนี่ยแซมเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยละแวกนี้ก็คือเยอะมาก เนี่ยหลากหลายชนิดแต่ถามว่าสวยไหม มัน ที่จริงอ่ะปลูกไม้นะครับมันมันถี่เกินไป เยอะเกินไปนะครับ ไม้ใหญ่นะครับแย่งสารอาหารจากไม้เล็กหมดเลย ไม้เล็กก็ไม่สวยนะครับผมบางทีไม่ได้แดดด้วย นี่อย่างบอนกระดาษเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปเอาไข่เขา ลูกค้าก็มาดูถ่ายรูปนะครับ นั่นก็คือบอนกระดาษ